คลิปนี้ต่อจาก EP ที่แล้วไล่ระบบน้ำมันใหม่วิ่งยังไม่ถึง1เที่ยวนะครับรถไปดับอยู่ข้างทางสุดท้ายต้องให้หัวลากอีกคันหนึ่งเอาตู้ไปบรรจุแทนนะครับบางปูนแล้วผมก็เอาหัวเปล่ากลับมาที่อู่ช่างหน่อยเหมือนเดิมนะครับจากที่ไล่ระบบน้ำมันไปแล้วรอบนี้เปลี่ยนถัง ถอดถังสกปรกนะมีไม้มี เศษตะกอนตะกองเศษเหล็กเศษผง เศษอะไรไม่รู้เยอะแยะไปหมดนะช่างเขา ส่องดูแล้วสรุปเดี๋ยวเปลี่ยนถัง มาจบไหมไปดูดน้ำมันออก เพราะว่าสายเราไล่เป็นสายแบบใสแล้วเนี่ย มันแยกแล้วแกบอกว่าเห็นมันเป็นฟองอากาศวิ่ง ก็เดี๋ยวเปลี่ยนถังมันเก่ามากแล้ว รั่วด้วยนะ เวลาผมเติมเต็มเนี่ยมันจะเยิ้มเต็มนี้เลยมันรั่ว
ตอบแทนข่อยแน่นาบอคือแม่ก็อย่าสู่ยิงหลายเน็ตหมดหรือบอสบายแบตเสื่อมหรือ Wi-Fi มีปัญหา คือไอ้ายบ่รอคือจังณเดชน์คือปฏิเสธอ้าย
นี่นะ ถังกระจิ้วเดียวถังนี้มันกี่ร้อย105ป่ะหรือว่าร้อยเดียว 100 ลิตร
ถึง ก็นี่ประมาณ30 ลิตรสองอันนี่อันนึง
100 ลิตรเองมั้ง
เอ้ยนี่อันนึงร้อยกว่าร้อยหน่อย
แอนมาดูดิ
30
แอน
30 60
อาจจะ100 ลิตร
70 80 100 ลิตรน่าได้
อันเดิมมันน่าจะ200
200
กระติดเดียวเอง
เอาเกิน
พี่ใส่ไปก่อน
กระติดเดียว
มันไม่ทัน
น่ารักจน
เติมทุก
เขา
20 กิโลเมื่อกี้
บอกเขาจะเอามาให้250ก็รอมาเห็นได้อะอันนี้ของผมมีไว้อยู่แล้วไง ถ้าเอามาเสร็จตั้งแต่เมื่อวานอะไรเนี่ยเดี๋ยวสตาร์ทกัน
อันนี้ช่างลอง
ยัง ก็คือเขาบอกว่ามันมีลมอยู่ในสายในอากาศเนี่ย
เบื่อ
ไม่เป็นไรหรอก
โล่งแต่ว่า
เดี๋ยวก็หาย น้ำมันมันหยดตรงนี้ด้วย เนี่ยน้ำมันมันหยดตรงนี้ มันหยดตรงนี้ต้องขันแน่นปะหรือว่าหยดอะไรหยดที่เราแยกอ่ะ ถังตัวนี้ก็คือผมซื้อจากเจียงกงมา 3,000 นะครับเอามาไว้สำรองนะครับ ไว้หลังหัวคัน6ล้อนะสมัยก่อนจะ มีไปเติมน้ำมันเครดิตไง ก็เลยเอามาไว้ใช้ ก็กระติดเดียวนะครับน่ารักน่ารัก <laughs> มันต้องเอาก่อนนะเพราะว่ารอกันไปรอกันมามันไม่ได้อะไรครับก็เลยเดี๋ยว เอาก่อนเดี๋ยวไอ้นี่เดี๋ยว ฝากไว้ น่าจะ100 ลิตรผมว่ามันน่าจะ100 ลิตรเลยถังนี้ไหนใครรู้มันกี่ลิตรคอมเมนต์มาหน่อย ผมว่ามัน100 ลิตรนะ ช่างก็บอกว่าประมาณนั้นนะ
ไม่นั่น จะผ่านกองเดี๋ยวลองมาลองทีว่ากองนี้จะมีปัญหาเปล่า นี่ไม่ได้ผ่านกองนะเราจะทดลอง ลองใช้ดูก่อนว่าถ้าไม่มีปัญหาเราถึงจะต่อมากองให้
นะก็ช่าง บอกว่า ให้ไปวิ่งดูแบบไม่ผ่านกองก่อน นะครับแต่ว่าก็คือเปลี่ยนถังใหม่นั่นแหละนะแล้วไล่ แกบอกว่ามันเห็น ลม เข้าตอน ที่เอามาแรกๆก็คือ ลมมันเข้าผมก็เห็นนั่นแหละตอนที่มันดับข้างทางอ่ะ เอานึกว่าจะพ้น ที่มันดับข้างทางอ่ะ มันดับข้างทางผมก็เห็นนั่นแหละว่า มันมีลมแล้วแยกไม่ขึ้นด้วยนะรอบแรกนะผมก็เลยไปจำตรงไม่ผ่านกอง มันก็เลยขึ้น นะลองดู ไม่เชื่อช่างแล้วเราจะเชื่อใคร ตอนลองหัวเปล่าก็เป็นอย่างนี้แหละตอนเสียบตู้เมื่อไหร่แล้วออกอาการไม่ค่อยมั่นใจเลยเดี๋ยวลองไปลองวันนี้เราจะ ลองไปรับตู้ประตูหนึ่งนะครับเพื่อนๆ รับตู้ประตูหนึ่งแล้วก็ ไปสาย5ดูนี่วันนี้จะรอดไหมนะมีขึ้นสะพานด้วยผมรับโคตรหลอนกับการขึ้นสะพานเลยเดี๋ยวไปแสบหาง ที่ลาน ตั๋ว ได้ตั๋วมาแล้วก็วิ่งเข้าประตูหนึ่งนะครับซอย3 เรียบร้อยเดินทางได้นะ เออ ได้ไปกี่โมงเนาะไอ้กู ตีวงก็กว้างหน่อยผม ยางไม่ดีแล้วผมก็ไม่ได้กดเงินมาเลยนะเนี่ย หายแล้วบ้างผมเนี่ย เดี๋ยวต้องรื้อดูแล้วมีเงิน เปล่าวะเนี่ย โคตรเสียวเลย เสียวมันดับอ่ะ โคตรเสียวเลย เนี่ย เสียงแปลกๆ จะดับไหม ออกบรม นะครับเพราะว่าเพชรเกษมรถติดเราจะไปสาย 5นะครับ เพชรเกษมรถติดเราเลยออกบรม ถนนบรมราชชนนีไหม ใช่ไหมฮะ นั่นแหละ ก็วิ่งมายังไม่ดับนะ เมื่อกี้แวะเติมน้ำมันอัดเข้าไปอีก1,000มันเติมได้900อ่ะ ไม่รู้เต็มไม่รู้ว่ามันมีแค่ไหนก็เลยลองเติมอัดเข้าไปก่อน ให้เต็มก่อนนะขากลับจะได้สบายใจ พอดีแวะซื้อสายชาร์จด้วย พุทธมณฑลสาย 5นะครับวิ่งอ้อมเข้าฝั่งข้างหลังนะครับเลี่ยงรถติด <laughs> เลี่ยงมันดับแล้วจะไม่มีที่จอดเลยเลี่ยงควันดำด้วยเลี่ยงหลายๆเลี่ยงเลยเข้าจากด้านหลังนะครับ นี่เดี๋ยวเข้าตรงนี้เลยพุทธมณฑลสาย 5ซ้ายมือเพื่อนๆนะครับ ผมกดมาแรงๆไม่ดับน่าจะไม่มีอะไรนะ กดจนความร้อนขึ้นนะ หวังว่าคงหายนะเพื่อนๆ แต่ช่างในเกมหลายคนแล้วนะ มันชิดซ้ายมากไม่ได้มันติดป้อม แล้วเราเข้ามาแบบนี้เราค่อยชิด จะรอดไหม ต้องถอยตรงแล้วก็เดินหน้าเข้า กระจกมันเปิดแล้วมันปิดยากนะเพื่อน เปิดประตูดู ข้าวยังไม่ได้กินเลยนะเพื่อนๆ เรียบร้อยมันรู้สึกตลกกับถังน้ำมัน เล็กจัด เล็กไปหน่อย เดี๋ยวมีโอกาสจะซื้อเปลี่ยนเพิ่มเปลี่ยนใหม่นะตัวนี้ไม่ไหว มันดูเล็กไป มันก็ถือว่าเราแก้มาถูกทางแล้ว มันไม่ดับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยสำหรับใครที่เป็นผู้ติดตามใหม่นะครับก็ฝากกด Subscribe และกดกระดิ่งไว้ด้วยนะมีคลิปลงเกือบทุกวันนะครับแล้วก็อีกที่สำคัญก็คือเรามีน้ำยาขัดยางตราเทวดานะครับยางดำยางดียางทนยางเงากันน้ำสูตรกันน้ำและสูตรธรรมดาก็มีพิมพ์เข้าไปในต่อๆนะครับน้ำยาขัดยางดำตราเทวดานะ 1,000 ml 181 บาทและ 1,000 ml 108 บาทนะครับขัดยางโคตรเทพเขาถึงตั้งชื่อว่าน้ำยาขัดยางดำตราเทวดา สำหรับคลิปนี้ จบคลิปแต่เพียงเท่านี้ก็แล้วกันฝากไปติดต่อติดตาม EP หน้าด้วย